เปลี่ยนแบบเยอะมากคือเขาว่าหนูดื้อ 13 คนใช่ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็จะสนับสนุนเรื่องกิจกรรมนี้ค่ะ เพราะว่าเห็นหนูชอบทำกิจกรรมตั้งแต่เด็กๆ แต่ว่าตอนเด็กๆ ตอนแรกอยากเป็นหมอ เพราะว่าด้วยว่าคุณแม่เป็นพยาบาลนะคะแล้วก็อยู่ที่บ้านพักโรงพยาบาลตอนแรก แล้วก็เหมือนกับว่าคลุกคลีกับหมอ คุณแม่ก็จะพาไปห้องผ่าตัดอย่างเงี้ย ไปดูเขาผ่าตัด <laughs> ไปอย่างเงี้ยสนิทกับคุณหมอก็อยากเป็นหมอ แต่พอเราแบบเริ่มทำกิจกรรมเงี้ยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็เห็นคุณพ่อคุณแม่ก็เลย ก็ยังให้อยากเป็นอยู่ค่ะ <laughs> แต่หนูไม่อยากเป็นแล้วไงคะก็ขอเรียนแบบ แม่ขอเรียนนิเทศได้ไหมขอเรียนศิลปกรรม ขอเรียนอะไรแบบที่แบบไม่ทำอย่างเงี้ยค่ะ คุณแม่ก็ไม่ให้เรียนยังไม่ให้เรียน
อืม
ก็คือให้หนูเรียนสายวิทย์ให้หนูเรียนสายวิทย์มา สายวิทย์คณิต หนูก็เรียนได้นะ แต่ถามว่าเก่งไหมแบบฟิสิกส์อะไรเงี้ยไม่ค่อยค่ะ <laughs> ฟิสิกส์เคมีนี่เอาให้จบเฉยๆ
ฟิสิกส์เคมีชีวะไม่เอา
ฟิสิกส์เคมีค่ะแบบไม่ค่อยโอเคแต่ว่าชีวะพอไหวเป็นวิชาอ่านอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
คณิตก็โอเคพอไหว แล้วก็ เรียนสายวิทย์คณิตมา แต่ว่าพอจบม.6 ค่ะ หนูจบม.6 ที่ขอนแก่นวิทยายน โรงเรียนขอนแก่นวิทย์ พอหนูได้ทำกิจกรรมอะไรเงี้ยค่ะ เยอะขึ้นแบบได้ประกวดนู่นนี่นั่นได้ คุณพ่อคุณแม่ก็เห็นว่า โอเคมีความสามารถแบบสามารถ อยากให้มาด้านทางนี้ค่ะ ก็เลยให้เรียนนิเทศ ตอนแรกก็ จะเรียนอยากเรียนตอนแรกก็อยากเรียนนิเทศจุฬาอย่างเงี้ย ชอบค่ะเก่ง แต่ทีนี้พอหนูทำกิจกรรมคือหนูก็ได้ To be number one idol แล้วก็ต้องทำงานตาม step งานทำงานอะไรเงี้ยค่ะ คุณแม่ก็เลย ว่าให้เรียนม.เอกชนก็ดีอย่างนี้ แล้วทีนี้ก็เลย ส่งทุน ส่งทุนใช่ส่งทุนเหมือนกัน
เหมือนกันเลย
แล้วก็คือเขาจะคัดเลือกจากทั่วประเทศอะค่ะ มาเวิร์กช็อป100 คน แล้วก็คัดเหลือ10 คนที่ได้ทุนอย่างเงี้ย แล้วหนูก็ได้ทุน ก็โชคดีก็คือเรียนม.เอกชน แล้วก็ได้แบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เหมือนเป็นความหวังคุณพ่อคุณแม่เนาะลูกสาวคนเดียวอย่างนี้ ก็ อะไรอีกอะ นิสัยเป็นคนง่ายๆเลยค่ะ ง่ายๆยังไงก็ได้ไม่ค่อยแบบมีปัญหาอะไรมากมาย <laughs> เป็นคนคิดมากค่ะ คือแบบเวลาดูคนอื่นอะไรเงี้ย แล้วก็จะบางทีชอบคิดไปเองก่อนทั้งที่เขาก็ไม่ได้อะไรเลย เขาไม่ได้เป็นอะไรเลย แต่หนูจะแบบชอบเฮ้ยงอนอยู่แน่เลยอะเฮ้ย
มโนไปเอง
ใช่มโนไปเอง จนบางทีแบบ ไปละอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นคนชอบกินขนมหวาน
อ้าว
ใช่
อะไรที่แม็กไม่กินก็จะต้องส่งมาให้มุกกิน
<laughs> หนูกิน <laughs> ไม่ใช่ ชอบกินแบบพวกแบบ honey toast พวกของหวานอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
รู้สึกว่าเป็นคนอ้วนง่าย ก็ห้ามห้ามมั่งนะ <laughs> อย่าให้กินเยอะอะไรอย่างงี้แล้วก็ ไม่ชอบพวก ที่มันเป็นรูอะ อันนี้หนูไม่ชอบจริงๆ
รู
ใช่หนู
เช่นโดนัท
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะเหมือนแบบพวกรังผึ้งอะที่มันจะเป็นแบบ
เป็นหลุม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 เล็ก
ใช่ใช่ ไม่ชอบไม่ชอบมากๆแล้วก็ไม่ชอบใครมา
ๆอย่างนี้กลัวไหม
ไม่ค่ะไม่ชอบใครมาแบบใกล้ๆหูมาแบบอะไรอย่างเงี้ยมันขนลุกอะ
ผนังข้างหลังโอเค มุ้งมิ้งอยู่ตรงหูไม่เอา
มันขนลุกมันไม่ค่อยชอบ แล้วก็ อืม เป็นคน ยังไง <laughs> เป็น เหมือนกับว่าเป็นคนแบบว่าขี้อายมันไม่เชิงขี้อายค่ะแต่ประมาณว่า บางอย่างอย่าง แบบเพื่อนพูดเรื่องตดเรื่องอะไรกันอย่างเงี้ยหนูจะไม่ค่อยทำไงคะที่สาธารณะแบบเวลาเพื่อนบอกว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เหมือนแบบเหมือนบอกว่าแบบเขาพูดกันแบบตดในลิฟต์หรืออะไรเงี้ยหนูจะแบบจะไม่พูดถึงทำก็จะไม่พูดก็จะ อะไรอย่างงี้ใช่เฮ้ยไม่อันนี้แบบเล่นเฉยๆ แล้วก็ อืม เอ้ย เป็น มีอะไรอีกอะ
ฮะ
ไม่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  อะไรนะคะ ไม่ชอบเนี่ยแหละ ไม่ชอบไม่ชอบ
รู อะไรทุกอย่างที่เป็นรูเล็กๆทีๆเช่นลวดกรงไก่ชอบไหม
ดูเล็กๆใช่ใช่ว่ามันเล็ก อันนั้นเฉยๆค่ะ
ลวดกรงไก่คล้ายรูรังผึ้งกันนะแต่ว่าได้
ได้ได้ค่ะไม่เป็นไรได้
แต่ไม่ใช่วัตถุที่เป็นทรง
อืม
แบบมันมีอะไรข้างใน
ใช่อันนั้นจะไม่ชอบ
ฝักบัวอะไรอย่างนี้ต้องไม่ชอบแน่เลยคล้าย
ไม่ค่อยชอบแต่ก็
ไม่กลัวผมพี่แม็กเหรอ
<laughs> เอ้ยไม่ใช่เปล่า
อ่ะโอเคขอบคุณค่ะมุก
โอเคไม่มีอะไรโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
V1 ไปแล้วต่อไปก็เป็น V2
ผู้เฒ่า
โอ๊ยใจร้ายอ่ะ
ไหวไหวสบายอยู่
แกเคยแก่บ้างไหม
เดี๋ยวเอนไซม์ในตับสูง
เออ โอ้
อย่า
เออแล้ว
สวัสดีครับครูสวัสดีครับน้องๆ ครับ ไหว้พระเถอะลูก
สรุปแล้ว ภูมิคือพี่ใหญ่ที่สุดในบ้านหลังนี้
ใช่ครับถูกต้องครับผม ถุยเขารับถึง30 อา <laughs> ยุ26ครับผมแล้วก็ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับคณะวารสารศาสตร์มีรุ่นน้องหลายคนครับ แล้วก็ เป็นเด็กกิจกรรมมาตั้งแต่เด็กครับก็ชอบประกวดตั้งแต่เด็กๆคุณพ่อคุณแม่ส่งเสริมพ่อคุณแม่สนับสนุนใช่ประกวด
อืม
ร้องเพลงพิธีกรคือตอนเด็กๆจะบอกว่าคือกิจกรรมค่อนข้างเยอะครับก็คือเป็นพิธีกรด้วยถ่ายโฆษณาก็เยอะคือตอนเด็กๆหน้าตาดี ต้องพูดเลย ตอนนี้ ปอนจะเล่นใช่ คืออย่างนี้
มะม่วง โอเค
ก็ นั่นแหละครับ <laughs> ก็ คือตอนช่วงเรียนมหาลัยหยุดไปครับหยุดร้องเพลงไม่นานมาก
หยุดร้องเพลงแล้วอยู่ใน TU Band ไหม
มีพี่ชวนครับแต่ว่าพอดีปีผมเนี่ยปีรุ่นไม่บอกรุ่นแล้วกัน <laughs> รุ่นที่ผมเรียนนะครับเข้าไปผมเรียนรังสิต4 ปีแต่ว่าถ้าอยู่ทีแบนต้องไปซ้อมท่าพระจันทร์
อ่า อืม
ครับก็เลยไม่ได้เข้า
มันไกล
ใช่ครับแต่ก็มีประกวดของมหาลัยก็ประกวดครับ
อืม
แล้วก็หยุดร้องเพลงไปเหมือนว่าเราเรียนหนักอะไรเงี้ยครับก็เลยหยุดไปเหมือนหยุด ทำงานพวกด้านนี้ไปอะไรเงี้ยครับแล้วก็เพื่อนที่แบบเรียนร้องเพลงมาด้วยกันตอนเด็กๆอะไรเงี้ยครับเขาก็แบบโด่งดังใน AF ก็มีหลายคน ครับรู้จักกันสนิทกันอะไรเงี้ยก็เห็นว่าเขาแบบประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยเราก็อยากแบบ
ใครอะบอกได้ไหม
อยากทำบ้าง อุ้ยเยอะเลยครับก็มีลูกโป่งครับกู๊ดครับ
อืม
มิกกี้โอ้เยอะครับ
อืม
นับเป็น10ได้คือ
มันจุดประกายว่าเพื่อนก็ได้มาแล้ว
รุ่นเดียวกัน ใช่ครับ ใช่ครับมิ้นอะไรอย่างเงี้ยครับคือเป็นเพื่อนสนิทกันเลยที่โรงเรียนเด็กบดินทร์ด้วยกันแล้วก็เลยแบบว่าอยากจะมาแบบทำบ้างทำอะไรตรงนี้บ้างพอดีปีเนี้ยครับคือผมก็เคยคุยกับแม่ว่าแบบทำไมแบบเราไม่แบบประสบความสำเร็จสักทีอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ก็บอกว่า ลองไปบวชไหม
ต้องไปบวชไหม
ใช่แม่บอก
เกี่ยวไหมอ่ะ
คือแม่เขาพูดว่าลองไปบวชไหมล่ะแบบว่าคือคนเราเหมือนมัน ชีวิตมันยังไม่ได้ทำบุญให้มันเต็มเหมือนคนเราเกิดมาใช้บุญเก่าอะไรเงี้ยครับแล้วเราใช้ไปเรื่อยๆเหมือนชีวิตมันก็จะไม่ถึงจุดสูงสุดอะไรเงี้ยคุณแม่ก็บอกว่าเราไปเติมบุญอะไรเงี้ยเพราะการบวชมันเป็นการทำเหมือนแบบเติมบุญให้เต็ม
สร้างกุศลสร้างบุญ
ใช่ที่สูงสุดของชีวิตลูกผู้ชายอะไรเงี้ยครับก็บวชให้คุณพ่อคุณแม่พอดีอายุเบญจเพสด้วย
25
ครับผมก็ไปบวชครับ พอบวชออกมาเนี่ยคือตอนที่ไปบวชเนี่ย โอเคมากคือดีมากผมบวชวัดพระรามเก้าครับวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกเขาก็มีสอนคือทั้งวันเนี่ยจะมีกิจกรรมแน่นเลยครับเช้ามาตื่นบิณฑบาต ทำวัดเช้า พอทำวัดเช้าเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีอ่านหนังสือธรรมะสวดมนต์อะไรเงี้ยคือเราจะแล้วกับเพื่อนๆก็คือจะมีกิจกรรมทำกันกวาดลานวัดอะไรเงี้ยครับซึ่งตรงเนี้ยเขาจะมีสอนเรื่องของแบบบุญเรื่องของอานิสงส์อะไรเงี้ยครับทำให้เรารู้อะไรได้เยอะมากๆเลยตอนบวช คือเราก็ตั้งใจด้วยครับแต่โทรศัพท์ก็เล่นนะครับเขา ให้เล่นเขาให้แบบว่าอัพรูปอะไรอย่างเงี้ยได้ครับ หมายถึงรูปธรรมะรูปธรรมะ พอแล้ว <laughs> ก็ ยังอีก ก็ คือเพิ่งสึกเลยครับพอสึกออกมาปุ๊บก็ น้องที่เขาติดตาม AF อะไรเงี้ยครับเขาก็มาแบบ
ปีนี้มีแล้วนะ AF11
ปีนี้ใช่ เพิ่งประกาศมาล่าสุดก็เลยเอ้ยโอเค ลองมาสมัครดูก็ได้หัวยังโล้นอยู่เลยอะไรเงี้ยครับตอนนั้นคิ้วยังไม่ขึ้นเลยก็ลองมาดูก็โอเคครับ ก็ตามกระบวนการมาเรื่อยๆก็จนมาได้ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นก็คิดว่าน่าจะมีส่วนหนึ่งที่เราได้แบบได้ ทำบุญมาไม่รู้นะไม่รู้ว่าเชื่อหรือเปล่าแต่ก็ ปูนอาจจะเชื่อเพราะนี่ก็เพิ่งบวชมาเหมือนกัน
พี่กับพี่อาก็บอกอย่างที่บอกเดี๋ยวหัวโล้นมาสมัครเต็ม
ใช่ เปลี่ยนรายการไหมล่ะ ไม่ คือทรูก็ทำเณรปลุกปัญญาอยู่แล้วนะของวัดพระรามเก้าใช่ครับ มันก็ผมถือว่ามันเป็นสิ่ง